แบบฝึกหัด 8.6 หน้า 50 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เติมคำตอบ มีรูปมุมมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนตอบนะคะ มุมแหลมได้แก่ มุมแหลมนะคะ คือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะ ดังนั้นในข้อนี้นะคะ มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม UTX และอีกมุมค่ะ คือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม MPG ต่อไปค่ะ มุมตรงได้แก่ มุมใดบ้าง มุมตรงก็คือ มุมที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงหรือมีขนาดเท่ากับ 2 มุมฉากนะคะ ซึ่งก็คือมุมนี้ค่ะ มุม F B Y นะคะ ต่อไปนะคะ มุมป้านได้แก่มุมใดบ้าง มุมป้านคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ ซึ่งก็คือมุมนี้นะคะ มุม NOC นะคะ และอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็คือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม VDS ต่อไปข้อ 2 ใหญ่นะคะ เขียนมุม ABC ให้เป็นมุมแหลม และมุม DEF ให้เป็นมุมป้าน พร้อมเขียนชื่อจุดยอดมุมและแขนของมุม รูปแรกนะคะ เราจะวาดเป็นมุม ABC นะคะ ซึ่งเป็นมุมแหลม มุมแหลมจะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะ ได้เป็นมุม A B C นะคะ จุดยอดมุมนะคะก็คือจุด B ส่วนแขนของมุมนะคะ อ่านจากจุดยอดมุมไปนะคะ ก็คือรังสี BA และรังสี BC นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนมุมป้านนะคะ ซึ่งก็คือมุม DEF มุมป้านจะมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ ได้เป็นมุม D E F จุดยอดมุมนะคะก็คือจุด E นะคะ ส่วนแขนของมุมนะคะก็คือรังสี ED นะคะ และรังสี EF